สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่เราจะมาอัปเดตก็คือ แบรนด์ Perfect Diary นะคะ ที่น้อง Liuyu ร่วมงานอยู่ ก็มาอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ แคปชั่นว่า INTO1 Liuyu สี Limited L02 บรรจุภัณฑ์ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบนั้นสวยงาม หนามนั้นแข็งแกร่ง รักษาความมั่นใจในตัวเองภายใต้รูปลักษณ์ที่สะดุดตาเหมือนเดิม ก็คือแบบมากทุกคน น่าใช้มาก โอ้ย เห็นแล้วอยากได้เลยอะแม่ๆน้อง Liuyu นะคะ ไปทำยอดกันค่ะ ใครอยากได้ไปเปย์กันค่ะ และเรื่องที่2ที่เราจะมาอัปเดตก็คือแบรนด์ลองจินนะคะ แบรนด์นาฬิกาที่น้องๆไปร่วมงานกับนิตยสาร Super L นะคะ ได้ปล่อยคลิปของน้องๆออกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือปล่อยออกมาคนละคลิปเลยนะคะ 11 คน 11 คลิปทั้ง2แบรนด์เลยนะคะ แม่ๆคนไหนยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันได้นะ คือดีงามมาก น้องๆหล่อแล้วก็น่ารักกันมากๆเลยค่ะ และเรื่องที่3ในวันนี้นะคะ ก็คือน้อง Boyuan และน้อง Jiayuan นะคะ จะไปร่วมงานกีฬาโอลิมปิกค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ และใต้รูปน้องนะคะ ก็มีแคปชั่นว่า กีฬาโอลิมปิกโตเกียว INTO1 Boyuan และจาง Jiayuan มาแล้ว พวกเขาจะพาทุกคนไปชมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในวันพรุ่งนี้ ก็คือหายงงกันแล้วนะคะทุกคนว่าอะไรยังไงเนาะ ก็คือเมื่อวันเปิดงานกีฬานะคะ น้อง Liuyu ก็ไปคนเดียวนะคะ และในวันพรุ่งนี้น้องอีก2คนก็จะไปร่วมงานค่ะ ก็คือแยกกันไปเนาะ และก็น่าจะไปพูดคุยไปทำกิจกรรมออนไลน์เหมือนตอนที่น้อง Liuyu ไปนะคะ และเท่าที่ทางเพจอัปเดตไว้นะคะ น้อง Boyuan นะคะ จะไปร่วมงานตอน 8 โมงถึง 9 โมงนะคะ ส่วนน้องจาง Jiayuan นะคะ ก็จะไปร่วมงานตอน 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็น้องทั้งสองคนจะไปร่วมงานพร้อมกันอีกตอน 4 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะ แม่ๆของน้องทั้งสองคนก็ไปติดตามดูได้เนาะว่าเป็นอะไรยังไงกันนะคะ ไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะ และเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ บีบีก็จะมาเมารูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัปเดตกันเหมือนเดิมค่ะ คนแรกเลยนะคะ น้อง AK น้อง AK ก็มาอัพรูปถามว่า อัพรูปในตาราง 9 ช่องคือแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คืออัพรูปรัวๆเลยจ้า 9 รูปนะคะ และยังไม่พอนะคะ น้องก็ยังมาอัพอีกว่า เนื้อเพลง Walk จะมาพรุ่งนี้ครับ ทุกคนรอได้เลยครับ และในวันนี้นะคะทุกคน เพลงของน้องก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ชื่อเพลง Chills นะคะ สามารถไปหาฟังได้ที่เว็บนี้เลยทุกคนตามภาพเลยค่ะ ส่วนน้อง Nine นะคะ น้องก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า reflection นะคะ ก็คือน่ารักเนาะน่ารักมากนะคะ ต่อไปน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่าให้ผมแนะนำขนมไขมันต่ำที่ดีไหมครับ แล้วก็มีน้อง Nine กับน้องเคอมาแจมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพรูปบอกว่าทุกคนตั้งใจมากกับการเซลฟี่ก็คือไปถ่ายรูปเพื่อนๆที่กำลังเซลฟี่กันอยู่อะทุกคนน่ารักเนาะเซลฟี่ในเซลฟี่นะคะ ส่วนน้อง Jiayuan นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่าไม่กี่วันมานี้ ก็คือมาประมวลภาพให้พวกเราดูเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างน้องไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ต่อไปน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นเบลอก็คือภาพเบลอจริงทุกคน ไม่เล่นมุกเนาะเบลอจริงนะคะ แล้วก็มาอัพรูปอีกว่า Linmo ปรากฏตัวเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยเนาะ Linmo ปรากฏตัวแล้วประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะน้องริกกี้ก็มาอัพว่า I'm thinking แล้วก็จุดๆๆ insider ฮ่าฮ่าคืออะไรกำลังคิดถึง insider อยู่ละสิน้องริกกี้ แล้วน้องริกกี้ก็มาอัพคลิปเต้นอีกนะคะแคปชั่น รีบตามจังหวะไปกับผมครับ ก็คือน้องมาเต้นกับน้อง Santa กับน้อง AK นะคะ คือน่ารักมากทุกคน สายก้นกันรัวๆเลย ไปหาดูกันได้นะน่าหยิกมาก ส่วนน้องเคอนะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าไม่เจอกันนานเลยนะครับ ก็คือมาอัพคลิปที่ยักคิ้วอ่ะทุกคนพ่อหนุ่มคนนี้ยักคิ้วเก่งนะคะ ยังไม่พอนะทุกคน ก็ยังมาอัพคลิปเต้นกับน้อง Patrick อีก แล้วคือเต้นเพลงเรดิโออ่ะทุกคนคือแบบคิดถึงรายการช่วงมากเลยอ่ะทุกคนคือแม่ๆไปดูกันได้นะคะ ต่อไปนะคะน้อง Mika ก็มาอัพรูปแคปชั่นเป็นตัวอีโมจินอนหลับนะคะ น้องคงง่วงเนาะดูหน้าน้องก็เหมือนง่วงนะคะ แม่ก็ง่วงเหมือนกันค่ะลูก ต่อไปนะคะน้อง Boyuan น้องก็มาอัพคลิปของน้อง Patrick แคปชั่นว่า INTO1 Patrick กับสมุดจดเรียนจีน ประสบการณ์คัดลายมือนะคะ พี่ปอก็คือสายสืบของพวกเราโดยแท้นะคะ อัปเดตไม่ว่าจะชีวิตของตัวเองและก็ชีวิตของน้องๆด้วยนะคะ เราก็ฟินกันเลยค่ะ อัพอีกค่ะพี่ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย